สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 12 พฤศจิกา 2568 วันนี้ก็ได้ดู มันมีแบบคนเกาหลีอะค่ะ ผู้ชาย เขาก็สนใจธรรมะ แล้วก็บอกว่า เขาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ประโยชน์ ก็ มีชีวิตที่ดีขึ้น พอดีก็ ดิฉันก็ฟังนะคะ แล้วก็ <laughs> มันไม่ใช่ธรรมะอะ มันโอเค เขาบอกเอาใหม่นะคะ <laughs> เขาฟังพุทธวจนะ คำว่าพุทธวจนะเนี่ยเป็นคำ ที่พระพุทธเจ้าแสดงสอน แต่ถ้าเราไม่มีความเข้าใจในคำนั้นน่ะ เราก็จะตีความหมายไปแบบของเราเองนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้คำสอนของพระพุทธเจ้าคลาดเคลื่อนออกไป เป็นโทษนะคะ หนัก เพราะว่าทำลายสิ่งที่เป็นประโยชน์ แต่ทุกคนที่ได้ฟังแม้นแค่เป็นคำ เพราะว่าไพเราะมากแล้วก็จริงทุกคำเลยค่ะ นะคะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องผ่านไปอย่างเงี้ย ทุกคำมาจริง แต่ความหมายเนี่ยที่สอนให้เรารู้เนี่ยว่าเกิดขึ้นแล้วผ่านไปเนี่ยมันคืออะไร นะคะ อกุศล อกุศลทุกคนก็รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แล้วเป็นอะไรล่ะ คำสอนเนี่ยเพื่อให้เรารู้ว่าอกุศลเนี่ยไม่ดีและอกุศลเป็นอะไร ทั้งหมดเนี่ยคือต้องรวมว่าไม่มีเราค่ะ ถ้าจะพูดถึงพระพุทธศาสนาเราให้เข้าใจอะ ถ้าเราเริ่มต้นผิด จะบอกว่าเริ่มต้นง่ายๆก่อน นะคะ ถ้าเริ่มต้นผิด ก็จะผิดต่อๆไปค่ะ แล้วก็คิดเองแต่งต่อเติมเข้าไปในพระไตรปิฎกก็มีนะคะ ที่ อาจารย์แต่ละท่านน่ะก็แค่ฟังคำแล้วก็ตีความเอาเองอะค่ะนะคะ แล้วก็ทำให้คำสอนนั้นคลาดเคลื่อนออกไป ดิฉันเชื่อว่าไม่มีใครอยากจะ ไปกระทำให้ผิด แต่เนื่องจากทุกมันยากอะค่ะ ยากจริงๆ เพราะลึกซึ้งมาก ไม่ใช่คิดตื้นๆง่ายๆอย่างนั้น แล้วก็ทุกคนน่ะก็เวลาคิดเขาก็จะคิดเท่าที่เขารู้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความเคารพในพระพุทธศาสนา คือให้ความเคารพในคำสอนที่เราฟังว่าคำนั้นน่ะมีความหมายว่ายังไงก่อนด้วยค่ะ นะคะ ไม่นั้นเราก็จะเข้าใจผิดนะคะ อย่างพูดศีลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ศีล เนี่ยรักษาศีลละนะคะ รักษาศีลได้ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ ไม่ตบยุงอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้สอนให้ต้องทำได้ นะคะ แต่สอนให้เข้าใจค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ไม่ได้สอนให้ว่าอ๋อพอฟังแล้วก็ทำได้ไม่ใช่ค่ะ แต่สอนให้ฟังแล้วเข้าใจในสิ่งที่ฟัง เพราะเวลาที่เราถึงเหตุการณ์นั้นหรือเวลานั้นจริงๆอะค่ะ สิ่งที่เราเคยรู้ตอนที่เราฟังแล้วเข้าใจนะคะ พอถึงเวลาจริงๆเราก็ทำไม่ได้ค่ะ เจอยุงกัดก็ตบอีกอะนะคะ แต่พอตบแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฟังบ่อยๆเราก็จะแบบเหมือนมันคิดขึ้นมาได้ใช่ไหมคะ คิดขึ้นมาได้ก็เพียงคิดด้วยนะ ละเอียดจริงๆค่ะ แล้วก็แต่ว่าทำไมคะ ก็ต้องเริ่มจากอย่างนี้ทีละน้อยๆค่ะนะคะ แล้วก็จะค่อยๆที่จะ ได้ แต่ ทางเดียวเลยค่ะ คือเข้าใจถูกในแต่ละคำนะคะ ไม่ได้สอนแล้วเราจะต้องมาบรรลุเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใช่เลยค่ะ สอนให้เข้าใจแล้วก็ ทุกคนก็จะต้องมีชีวิตดำเนินไป ทำกิจหน้าที่อยากจะตีกอล์ฟอยากจะเล่นกีฬาอะไรตอนนี้ดิฉันก็หัดเล่นล้อเดียวด้วยค่ะ สนุกดีเนาะ ยังไม่เป็นฝึกอยู่ค่ะ แล้วก็ อยากจะทำอะไรก็ทำเลยค่ะนะคะทำตามอัธยาศัย แต่ว่า มีโอกาสก็ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะค่อยๆรู้ค่ะ รู้ถึงปัจจุบันที่ทำ นะคะ ไม่ใช่ว่าหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ต้องพระพุทธเจ้าสอนค่ะ ใครๆก็รู้ค่ะถ้างั้นนะคะ แต่ว่าสอนให้รู้ว่าขณะนี้ไม่มีเราและไม่ใช่เรา ถ้าไม่ใช่เราแล้วคืออะไร นะคะ ก็เป็นจิตแต่ละประเภท ความติดข้องก็เป็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับก็ไม่ใช่เรา แล้วจะไปห้ามมันไม่ต้องห้ามค่ะ ห้ามไม่ได้ แต่เข้าใจได้ ถ้าเรารู้ว่าสิ่งใดไม่ดี เราก็จะละสิ่งที่ไม่ดี ถูก ถ้าเรารู้ว่าสิ่งใดดีเป็นสิ่งที่ควรทำขณะที่รู้ถึงจะทำถูกค่ะ ถ้าขณะนั้นก็ลืมไปก็ ไม่รู้ก็จะทำตามที่เรา คิดว่าดีที่สุดทุกคนน่ะเวลาจะทำอะไรก็จะทำในสิ่งที่ตนเองคิดว่าดีที่สุดค่ะ นะคะแต่ถ้าเราศึกษาพระพุทธศาสนาก็คือศึกษาพระธรรมคำสอนก็ต้องทำไมคะ ก็ต้องให้ความเคารพแล้วก็รอบคอบไม่คิดเอาเอง นะคะ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาเพื่อที่จะสบายใจไม่ใช่ ไม่ได้ศึกษาเพื่อที่จะรวยมีชื่อเสียงก็ไม่ใช่ค่ะศึกษาเพื่อเข้าใจ ในสิ่งที่ฟัง นะคะ พอเข้าใจแล้วความเข้าใจนั้นแหละที่จะประพฤติปฏิบัติตามค่ะนะคะ ก็เลย แวบมาทำคลิปนิดนึงค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนมีโอกาสก็ฟังค่ะแล้วก็ คิด ตาม ใครที่สอนให้ถูกว่าขณะนี้คืออะไร ไม่ใช่เราอะแล้วคืออะไร อันนั้นแหละคือคำสอนของพระพุทธเจ้า นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ